ใครสนใจกดสั่งได้เลยนะคะลูกค้าใครสนใจกดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดสั่งได้เลยนะคะลูกค้านะเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะลูกค้าขนาดพกพานะคะลูกค้านะขนาดเล็กพกพาง่ายนะคะลูกค้าพกไว้ใช้ในรถก็ได้นะคะลูกค้านะดูในรถได้ค่ะลูกค้าดูดในบ้านได้โซฟาที่นอนหมอนผ้าห่มได้เลยนะคะลูกค้านะดูดได้เป่าได้ในเครื่องเดียวเลยนะคะลูกค้านะปกติราคา250 บาทนะคะลูกค้าวันนี้เรานำมาลดล้างสต็อกให้ลูกค้าเหลือราคาเครื่องละ75 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบกดรีบจิ้มได้เลยนะคะลูกค้านะสินค้าหมดคือหมดนะคะลูกค้านะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะลูกค้าแล้วก็เป่าได้ในตัวนะคะลูกค้านะดูดฝุ่นได้เป่าฝุ่นได้นะคะลูกค้านะหัวดูดเป่านะคะลูกค้านะปากดูดนะคะลูกค้านะทางปากดูดนะคะลูกค้าแล้วก็ทางสีส้มๆเนี่ยจะเป็นตัวเป่านะคะลูกค้านะอุปกรณ์ลูกค้าจะได้ไปตามที่เห็นเลยนะคะลูกค้าอุปกรณ์จะได้ไปตามที่เห็นเลยนะคะลูกค้านะจะมีหัวยาวหัวสั้นนะคะแล้วก็จะมีหัวแปรงนะคะแล้วก็จะมีสาย USB ค่ะลูกค้าวิธีชาร์จเหมือนโทรศัพท์เลยนะคะลูกค้านะใช้หัวชาร์จแบบใช้หัวชาร์จของโทรศัพท์ได้เลยนะคะลูกค้าชาร์จนะคะชาร์จเต็ม1ครั้งจะใช้ได้นาน1ชั่วโมงนะคะลูกค้านะชาร์จแบตเต็ม1ครั้งใช้ได้นาน1ชั่วโมงชาร์จแบตนะคะลูกค้าถ้าแบตยังไม่เต็มแบตจะขึ้นสีแดงถ้าแบตเต็มแล้วแบตจะขึ้นสีเขียวค่ะลูกค้าชาร์จจนกว่าจะเต็มแล้วก็เอามาใช้ได้นาน1ชั่วโมงชาร์จประมาณ1ชั่วโมงนะคะลูกค้าไม่เกินนี้ชาร์จนาน1ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะลูกค้านะชาร์จแบตนะคะตอนชาร์จเขาจะเป็นสีแดงนะคะพอแบตเต็มแล้วเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวค่ะลูกค้านะตัวแรงดูดนะคะลูกค้าสามารถดูดฝุ่นได้ดูดเศษหินเศษทรายในรถได้นะคะลูกค้านะเศษทรายที่ติดรองเท้าเรานะคะลูกค้าเอาไปดูดได้เลยนะคะลูกค้านะเศษขนมเศษขยะนะคะลูกค้าเศษกระดาษที่มันเป็นชิ้นใหญ่กว่าฝุ่นเงี้ยดูดได้นะคะลูกค้านะเอาไปใช้กันได้เลยค่ะลูกค้าเอาไปติดรถไว้ได้เลยนะคะลูกค้านะเครื่องเล็กพกพาง่ายนะคะลูกค้าเอาไปใส่ไว้หน้ารถได้นะคะลูกค้านะใครสนใจกดสั่งได้เลยค่ะลูกค้าใครสนใจกดสั่งได้เลยเครื่องละ75 บาทเท่านั้นลูกค้าเป็นโปรลดลังสต็อกนะคะลูกค้านะโปรนี้หมดแล้วหมดเลยสินค้าหมดแล้วหมดเลยใครกดทันคือทันนะคะลูกค้าปกติราคา250 บาทนะคะลูกค้านะปกติราคา250 บาทวันนี้จัดโปรลดลังสต็อกให้ลูกค้านะคะเหลือเพียงเครื่องละ75 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางนะคะลูกค้านะ75 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางลูกค้าเก็บคูปองนะคะที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะลูกค้านะลูกค้าเก็บคูปองตามตัวอย่างนะคะที่แม่ค้าขึ้นมาให้ที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะลูกค้าใครเก็บคูปองแล้วใครแชร์แล้วกดสั่งได้เลยนะคะลูกค้านะ75 บาทส่งฟรีสั่ง1เครื่อง2เครื่อง3เครื่องได้หมดเลยลูกค้าสั่งกี่เครื่องก็ได้สั่ง1เครื่องก็ส่งฟรีนะคะลูกค้าแต่ลูกค้าต้องเก็บคูปองตามตัวอย่างที่แม่ค้าขึ้นมาให้ก่อนนะคูปองจะเขียนว่าสำหรับการสั่งซื้อมูลค่า49 บาทนะคะลูกค้าลูกค้าเก็บคูปองเสร็จแล้วลูกค้ากดสั่งซื้อได้เลย1เครื่อง2เครื่องก็ได้ค่ะลูกค้าใครสนใจรีบจิ้มรีบกดเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้านะใครสนใจรีบจิ้มรีบกดเข้ามาได้เลยเอาไปดูดฝุ่นในรถนะคะดูดเศษหินเศษทรายที่ติดรองเท้าได้นะคะลูกค้านะใช้งานในบ้านได้ค่ะลูกค้าดูดตามซอกหน้าต่างได้นะคะลูกค้าโซฟาได้นะคะลูกค้าที่นอนผ้าห่มหมอนได้เลยนะคะลูกค้านะเอาไปดูดไรฝุ่นได้เลยนะคะลูกค้าดูดเส้นผมดูดขนสัตว์ได้นะคะลูกค้านะตัวเป่าลมเนี่ยเอาไว้เป่าเศษฝุ่นเศษทรายได้หรือว่าจะเอาไว้เป่าขนน้องแมวน้องหมาได้นะคะลูกค้านะหรือว่าเอาไว้เป่า ฝุ่นที่มันแบบว่าฟุ้งๆอ่ะลูกค้าฝุ่นที่มันเยอะเกินไปละค่ะแล้วเราดูดเข้าไม่ถึงเราเป่าก่อนแล้วเราค่อยดูดก็ได้นะคะลูกค้านะส่วนตัวหัวแปรงเนี่ยเอาไว้ดูดตามพวกแป้นพิมพ์นะคะ ตามคอมพิวเตอร์ตามโน้ตบุ๊กได้นะคะ ลูกค้าตัวหัวแปรงเอาไว้ดูดเส้นผมหรือว่าเอาไว้ดูดขนสัตว์ได้นะคะ ตัวหัวแปรงนะ ลูกค้ากดสั่งไปได้เลยค่ะลูกค้าใช้ได้ทั้งในบ้านและในรถเลยนะคะ ลูกค้านะแล้วก็เป่าได้ดูดได้ในเครื่องเดียวเลย จะเป็นเครื่อง 2 in 1 นะคะ ลูกค้านะเป็นเครื่อง 2 in 1 เป่าได้ดูดได้ในเครื่องเดียวเลยนะคะ ลูกค้านะ ตัวปากจะเป็นทางดูดนะคะ แล้วก็ทางตูดส้มๆจะเป็นตัวเป่านะคะ ลูกค้านะปากจะเป็นดูดนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวทางสีส้มๆจะเป็นตัวเป่านะคะ ลูกค้าใครสนใจกดสั่งได้เลยค่ะลูกค้าใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะลูกค้านะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าก่อนนะคะลูกค้าใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วเพื่อ confirm ออเดอร์ทางร้านจะได้จัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะ ลูกค้านะรอสินค้าประมาณ 1-2 วันเท่านั้นค่ะลูกค้ารอสินค้าประมาณ 1-2 วันเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะกดสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจกดแชร์คนละ1แชร์นะคะ ลูกค้าแล้วกดสั่งได้เลยแม่ค้าขอแค่คนละ1แชร์เท่านั้นแล้วลูกค้าก็รับโปรลดลังสต็อกไปได้เลยนะคะ ลูกค้านะจากราคา 250 บาทค่ะลูกค้าจากราคา 250 บาท วันนี้แม่ค้าจัดโปรลดลังสต็อกให้นะคะ ลูกค้าเหลือเครื่องละ 75 บาทเท่านั้น เหลือเครื่องละ 75 บาทส่งฟรีนะคะ ลูกค้ามีเก็บเงินปลายทาง 75 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางใครสนใจรีบจิ้มรีบกดไปได้เลยค่ะ